สวัสดีตอนบ่ายค่ะทุกคน วันนี้พี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับของฟรีค่ะ ซึ่งจะเป็นดาบใหญ่ๆแบบนี้นะสีดำซึ่งจะอยู่ด้านหลังของเราค่ะ เขาแจกเพียงแค่ 2,000 ชิ้นเท่านั้นนะคะ ใครที่อยากได้ดูคลิปนี้เลยค่ะ พี่แป้งจะพาไปดูว่าทำยังไงบ้าง เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม เราไปดูกันว่าทำยังไงบ้างนะคะ และเมื่อน้องๆเข้ามานะคะน้องๆก็กดเคลมให้เรียบร้อยนะคะ มันจะเป็นของที่เราได้รับประจำวันนั่นเอง ซึ่งวันนี้พี่แป้งได้รับ 100 spin ค่ะ บอกเลยว่าเยอะมาก น้องๆได้เท่าไหร่กันบ้าง คอมเมนต์บอกด้วยนะ และเมื่อน้องๆได้และมี spin แล้วเรียบร้อยนะคะน้องๆก็จะเห็นว่ามันจะมีดาบอันใหญ่ใหญ่อยู่ตรงกลาง map แบบนี้นะคะ บอกเลยว่าพี่แป้งว่ามันก็เท่อยู่นะสำหรับใครที่อยากได้ก็ต้องมีกันแล้วแหละ ซึ่งการหมุน spin นะคะน้องๆน้องๆให้กดนะลูกเต๋าที่อยู่ด้านล่างนะคะ แล้วน้องๆก็จะสามารถหมุน spin ได้ค่ะ ซึ่ง spin เนี่ยมันจะได้มาต่อเมื่อเรายืนอยู่ใน map นะคะ คือการ AFK ซึ่ง1นาทีจะได้1 spin นั่นเองค่ะแล้วน้องก็ยืนไปเลยนะคะสะสม spin ไว้ก่อนแล้วค่อยมาแบบหมุนที่หลังนะคะอย่าหมุนทีละ 1 2 3 อะไรอย่างเงี้ยพี่แป้งรู้สึกว่ามันช้าเอาเวลาไปทำอย่างอื่นแล้วก็ยืน AFK ไว้แล้วค่อยหมุนทีเดียวนะ